ตัวเส้นเลือดขอดเนี่ยเป็นภาวะที่มีหลอดเลือดเนี่ยโป่งพองนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสามารถเกิดขึ้นในทั่วร่างกาย แต่ส่วนใหญ่จะเกิดในบริเวณที่เป็นขาที่รองรับต่อการยืน ไม่ว่าจะเป็นการนั่งนานยืนนานนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเกิดจากพฤติกรรมของตัวคนไข้ที่มีอาชีพที่ต้องการนั่งนานและยืนนานนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวพันธุกรรมก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่มีความเสี่ยงต่อการเป็นเส้นเลือดขอดลูกก็มีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้นะครับ เกิดภาวะของตัวหลอดเลือดขอดนะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ป่วยจะสามารถมองเห็นนะครับว่าขาเนี่ยหลอดเลือดเนี่ยมีการโป่งพองเกิดขึ้นนะครับซึ่งสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้ อาจจะส่งผลต่อมีอาการปวดบวมตะคริวเหน็บชา แล้วก็ผิวหนังดำคล้ำเป็นแผลได้ แนวทางในการรักษาเนี่ยครับก็มีอยู่สองวิธีนะครับก็คือ หนึ่ง การรักษาโดยที่ไม่ต้องทำการผ่าตัดหลีกเลี่ยงการนั่งนานการยืนนาน ถ้าผู้ป่วยที่มีภาวะอ้วนก็ควรลดน้ำหนัก ส่วนเวลานอนนะครับก็ให้นอนยกขาสูงได้ สองเนี่ยคือเป็นการรักษาโดยการใช้ยารับประทานยา การใส่สวมถุงน่องที่ลดภาวะอาการขาบวมของเส้นเลือดขอดได้ แต่บางนี้การผ่าตัดเนี่ยเรามีระบบแบบดั้งเดิมที่มีแผลผ่าตัดกับแบบไร้ร่องรอยบาดแผลได้นั่นเองนะครับ ก็คือการสอดใส่สายสวนเข้าไปที่หลอดเลือด มีรูแผลขนาดประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตร สายสวนที่เราใส่ไปเนี่ยนะครับก็จะไปส่งผลทำให้หลอดเลือดเนี่ยเกิดการอักเสบแล้วก็มีการหดหายไปได้นั่นเองนะครับ โดยการใช้เลเซอร์ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างทันสมัยนั่นเองนะครับ